ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมครับทิศพันธ์อีกแล้วนะครับคุณผู้ชมตอนนี้แอดพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ วัด ปู่นิรนามนะครับวัดปู่นิรนามนามสมมตินะครับคุณผู้ชมนามสมมติเด้อนะครับคุณผู้ชมวัดปู่นิรนามนะครับ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะครับไปตาม ตัวเลขนะครับก่อนที่ หวยจะออกนะครับโค้งสุดท้ายแล้วตัวเลขจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศไปด้วยกันนะครับนี่วัดปู่นิรนามครับผม ครับคุณผู้ชมนะครับปู่นิรนามก็จะสร้างพระนะครับปู่ตาเดียวนะครับปู่ตาเดียวเด้อนะครับคุณผู้ชมปู่ตาเดียว ซึ่งจะสร้างเป็นภูมิประจำวัดนะครับเป็นเจ้าของ หรือภูมิประจำวัดนะครับปู่ตาเดียวซึ่งกำลังดำเนินการก่อสร้างหรือการกำลังทำอยู่นะครับที่จะอัญเชิญปู่มาที่นี่นะครับ นะครับนี่นะครับตรงนี้นะครับที่จะสร้างปู่ตาเดียวนะครับฐาน ฐานปู่ตาเดียวตรงนี้นะครับนะครับเป็นภูมิวัดเป็นสถาน เจ้าที่นะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็น เป็นภูมิวัดนะเนาะประจำวัดนะครับคุณผู้ชมเนาะครับ ครับบางคนมาก็มากราบไหว้ตรงนี้นะครับจุดธูปขอพรขอโชคขอลาภนะครับถ้าท่านใดมาก็มาจุดธูปขอพรขอโชคขอขอลาภตรงนี้ได้นะครับคุณผู้ชมนะครับก็ ก็จะเป็นบุญเป็นกุศลนะครับอยากได้โชคได้ลาภก็ขอปู่ตาเดียวได้นะครับคุณผู้ชมนะครับซึ่งไม่กี่วันนะครับก็จะมี การ อัญเชิญและก็บวงสรวงท่านนะครับมาประจำอยู่ที่นี่เนาะครับผม ครับตอนนี้ก็ ทำดอกไม้สวัสดีครับผมโอ้ทำดอกไม้สวยมากเลย ทำดอกไม้ไว้ปู่ใช่ไหมครับปู่ปู่ตาเดียวความเป็นมายังไงครับที่เราฟังทางไหนนะ ปู่ตาเดียว
อืม รู้จักแล้วยายก็ได้
ยายก็ได้เนาะ
เออ
แต่อาจารย์ แต่อาจารย์เพิ่นเห็นเนาะ
เออ รู้จักถามเพิ่นทักเจ้า
อ๋อ
ยายมันก็ถือมารู้จัก
ยายก็บ่ฮู้จักติ
จ้า
สมพอแล้วยายบ่ถูกหวยเนาะ เพิ่นบ่ค่อยรู้จัก
ถืออยู่ว่าถือหลาย
ถูกอยู่งวดที่ผ่านมาถูกบ่
อืม
ถูกเท่าไหร่ยาย
จ้า
ถูกเท่าไหร่ก็
อืม
หลายบ่
บ่จ้า
ปานใดแสนสองแสนน่ะนะ
บ่จ้าว่าฝันนั่นว่าได้ใส่ละ
อ๋อพอได้ใช้
พันสองพันนี่ละ
อ๋อนะครับงวดนี้มักตัวใดเนาะ
นี่มาตัวนี้ละ
ตัวไหน
หกสี่เก้า
หกสี่เก้า
จ้า
อืม
แล้วเจ็ดห้าละ
หกสี่เก้ากับเจ็ดห้านี่นะ
จ้า
บ่มีเปลี่ยนแปลงเนาะเลขปูเนาะ
บ่จ้า
บ่จ้า
เอาตัวนี้เลย
เอาตัวนี้เลย
จ้า
มักหลายบ่
มากลายจ้า
มักหลาย
จ้า
อ๋องั้นก็จัดเต็มเลย
จ้า
อ๋อเนี่ยคุณ
ได้ถือบ่
คุณยายอยู่นี่บ้านนี่แหละเนาะ
ย่านมันเฉียงจ้ะ
บ้านนอนเคียงเนาะครับอืม
จ้ะ
นอนเคียงนอนประเวศนะ ครับ นี่ก็ทำดอกไม้ให้
อืม
ญาติโยมมาก็มาบูชาเนาะ
จ้ะ
บูชายังไงแล้วแต่บูชาเนาะ
จ้ะ
ยี่สิบบาทก็ได้ห้าสิบบาทก็
อะไรตัวว่าว่าหยังดอกปูเฮาหน่อยว่าได้
เออ ครับผมนะได้
บุตรบุตรเทียนถือเลขเพิ่นให้ได้ขอให้พรได้เด้อปู่เอ้ยถึง
ถ้ามาอธิษฐานขอยังไงเนี่ยคุณยายบอกให้หน่อยนะ
ขออธิษฐานขอขอเพิ่นให้ได้ถือเลขของปู่เฮาอีหล่ะ
ครับ
ความเว้านี่
คำเบานี่นะ
ถือเลขเด้อปู่เอ้ยได้กินได้ทานได้กินได้ทานเด้อปู่เอ้ยถึง
ให้ถูกเลขถูกหวยเด้อจ้ะ
ได้สร้างวัดสร้างว่าน้ำเพิ่นเด้อปู่เอ้ยตัว ในก็เฮาอธิษฐานเรื่องปากเฮาอีหล่ะกับปากเฮาอีหล่ะ
จ้ะ อืม คุณยายอยู่บ้านแถวนี้แหละเนาะ
จ้า
จ้ะอ๋อสาธุสาธุนะครับก็สร้างบุญด้วยกันเนาะ
จ้า
นะครับมาวัดก็มาทำบุญด้วยกันนะครับ
จ้า
อ่าดูสิทำดอกไม้สวยงามมากเลย
จ้า
ดอกดาวเรืองไหมเนี่ย
จ้า
โอ้ดาวเรืองครับมันมีแต่เจริญรุ่งเรือง
จ้า
นะครับดาวเรืองเจริญรุ่งเรืองใครได้ไหว้ได้กราบมีรุ่งเรืองแน่นอน
จ้า
เงินไม่มีในกระเป๋าก็จะไหลมาเทมาเข้ากระเป๋าอย่างเดียวครับเนี่ย
จ้า
สาธุสาธุนะครับนะเจริญรุ่งเรืองทั้งชีวิตการงานหน้าที่เนาะ
จ้า
อ่ะเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับสาธุนะผู้ชมขอพรกันเด้อสาธุสาธุ ครับนี่เด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับนี่คือปู่นิรนามวัดปู่นิรนามเด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับก็มาญาติธรรม ท่านมาเยอะนะครับ เดี๋ยวเอสขออนุญาตไม่ถ่ายภาพท่านนะครับเพราะว่าท่านยังไม่เปิดตัวเนาะครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวท่านเปิดตัวเมื่อไหร่เดี๋ยวก็จะถ่ายทำให้ คุณผู้ชมได้ได้ชมนะครับ สาธุสาธุนะครับนะครับตัวเลขปู่ก็ไม่เปลี่ยนแปลงเด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับไม่เปลี่ยนแปลง นะครับไม่เปลี่ยนแปลงนะครับมาสองตัวเลขที่ ปู่นิรนามตัวเลขไม่เปลี่ยนแปลงเอสก็จดไปแล้วนะครับตัวเลขก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ตัวเลขในฐานพระที่เห็นก็คือหกเจ็ดห้านะครับ หกเจ็ดห้านะครับ เอาไม่ใช่หกเจ็ด เจ็ดหกห้านะครับขออภัยด้วยเจ็ดหกห้านะครับตัวเลขในฐานพระนะครับอาจจะมีการเพิ่มมานิดหนึ่งนะครับเป็นเลขในฐานพระนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะเข้าใจผิดนะครับเลขไม่ได้เปลี่ยนแปลงเด้อนะครับ นะ เลขไม่ได้เปลี่ยนแปลง โอ้เนาะ โอ้ยกันคืนหมดแล้ว
ก็
ครับนี่คือ อ่าคนกับช้างนะครับนี่ก็มาด้วยกันนะครับนี่ได้ตัวเลขตัวไหนครับนี่
ก็ตัวเลขที่วัดอาจารย์นิรนามนี้ก็คือหกสี่เก้า
หกสี่เก้าเหมือนเดิมเนาะ
ครับเหมือนเดิมแล้วก็เจ็ดเก้าครับผม
ตัวนี้ไหมครับตัวนี้เนาะเหมือนเดิมเนาะตัวไม่มีเปลี่ยนเนาะ
ตัวเจ็ดห้าเจ็ดห้าขอไปครับผมเจ็ดห้า
เจ็ดห้า
ครับตัวนี้นะครับผมท่านผู้ชมไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับผมนะครับ
ไม่มีเปลี่ยน ไม่มีเปลี่ยนแปลง นะครับย้ำไหมครับคุณผู้ชมที่อาจจะมี YouTube บางช่องบอกว่าเลขเปลี่ยนเลขไม่ไม่มีเนาะ
ไม่ไม่มีนะครับผมไม่ไม่ไม่มีนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็ไลฟ์สดผ่านทางช่องอยู่
ไม่มีเนาะ
แล้วก็
หลายช่องอยู่ใช่ไหม
ครับผมก็มันก็เป็นการปั่นกระแสเพื่อสร้างยอดวิวเท่านั้นแหละครับผมแต่ที่จริงๆตัวเลขก็มีอยู่แค่นี้แหละครับผม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะครับผมแค่นี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลง
อ๋อสา ใส่นี่ ครับ
นะครับผม
นี่ฟังจาก คนกับช้างนะครับไปที่ไหนตามถึงที่ลุยถึงที่เลยครับ
ครับ ตามที่ครับผม
อ่าสาธุขอบคุณครับผมเดี๋ยวเดินดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับ ครับโอ้ยไปทางไหนก็
เนี่ยมุมที่เขาออกไปมุมเลี้ยงๆอะนะ
ไปทางไหนก็มีแต่คนซื้อเลขเนาะ
จ้า
ได้แล้วบ่นี่
ได้ได้ตัวน้ำเพิ่นนี่ล่ะแต่ว่าบ่ได้ซื้อซื้อบ่ได้
ไม่ได้ซื้อ
ฮอดมือเขาคืน
เอาคืนหมด
เอาบ่แม่ข้าวโพดเพิ่นเด้อไปเอาเด้อข้าวโพดข้าวเหนียว
โอ้จ้ะทำในเด้อคุณผู้ชมนะครับ กับบรรยากาศนะครับ วัดปู่นิรนามนะครับก็มีของมาขายอยู่นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันเด้อตอนนี้เนาะ คันนี้เขาอันนี้ก็คงจะคนหลายนะครับ
ก่อน
เมื่อแรกนี่ก่อนวะ
ใช่เพราะว่ามามือแรกกันมาทักกันหลายรอบอยู่
ทักจากไหนเจ๊
หึ
เห็นว่า ทักจากไหนครับเจ๊มาเมื่อแรกเป็นจากไหนเนาะ
ค่ะ มามือแรกก็มีเหตุการณ์หลายอย่างอยู่มาแบบ
มีเซนส์ เป็นจากไหนเจ๊
เจออะไรหลายอย่างแบบ เดินตีนเสียงเบามั่งละโยนไม้ใส่มั่งละแล้วก็ เจอ หลายอย่างเหตุการณ์หลายอย่าง
ที่นี่นะเจ๊
ใช่เจอเหตุการณ์หลายอย่างอยู่นะ ก็เลยรู้ว่าตรงเนี้ยเป็นป่าช้าเก่า
เป็นพาจาเก่า
ตรงใช่เป็นป่าช้าเก่า ตรงนี้ก็จะมีหลุมป่าช้าเยอะ คนก็จะอยู่เยอะ
โอ้
แต่ว่าเราไม่รู้หรอกเรามีระบบสัมผัสเหมือนกันว่าเออใช่ ถามว่าตรงนี้มีบ่มีบ่มี เพื่อนเพื่อนก็มาเล่นมาหยอกอยู่นี่แหละค่ะ แต่บอกว่าเพื่อนบอกเพื่อนอยู่ว่ามาดี ไม่ได้มาลบหลู่มาอะไรมาค้ามาขาย พอพักอาศัยหน่อยบ้านอยู่ไกลอะไรอย่างเงี้ย
เจ๊อยู่จังหวัดไหนกันเนี่ย
บ้านผือแดน
บ้านพือแดนอ๋อครับ
คนบัดใช่
ตรงนี้เหรอโอ้นี่ที่นอน
นอนอยู่ตรงนี้ นอนอยู่ตรงนี้
ตรงนี้ไกลๆเนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้น่าจะมีคนตายเหมือนกัน
ตรงนี้นะ
ตรงนี้ก็ใช่ ตรงนั้นก็น่าจะใช่นี่ บริเวณตรงจุดนี้
ครับอ๋อ
ตรงนี้ก็มี คนสมัยก่อนโบราณ
คน สมัยก่อนโบราณ
ใช่ เจอเหตุการณ์หลายอย่างอยู่ค่ะ
เจ๊นอนคนเดียว
นอนคนเดียวค่ะ
โอ้ผมมีเซนส์
นอนคนเดียว นี่เราแบบว่ามาวันแรกก็ คนคนมามีคนใส่ของใส่หยังเพิ่นนี่แหละ ก็เลยไปหาของซอยเพิ่นปัญหาจังไดก็หาบ่เจอ พอดีเพิ่นมาตำกับหนูนี่นะหนูก็เลยหาจุด ตรงนั้นน่ะเจอจอมปลวกตรงนั้นน่ะอยู่ตรงนั้น
เจออย่างเจ๊เจอของหรือว่าคนใส่
เจอเทียนใช่ เจอเทียนเทียนจุดที่ทำพิธีแล้ว แล้วก็มี ยากองสูบแล้วก็มีผ้ายันน้อยอยู่ในนั้น อะไรคะ ห้าบาทร้อนๆค่ะ
ครับอืม
ใหม่ๆ
มาจากหนองคายอ๋อได้เลยตัวเลขเนาะ
ก็ร้อนวูบวาบเขาอะไรล่ะ
ครับนี่คือคุณผู้ชมนะครับ คุณพี่ เจนะครับ เจเขานอนที่นี่นะครับ แล้วก็เจอสิ่งอะไรแปลกๆนะครับ หลายอย่างเด้อนะครับ คุณผู้ชม
อันนี้ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น
นะครับ เจออะไรแปลกๆนะครับ เดี๋ยวจะถามคุณพี่ดูอีกนะครับ เจนะครับ ขายลูกชิ้นนะครับ นอนที่นี่นะครับ ครับอ๋อ
มาแล้วก็ มาเจอเหตุการณ์หลายอย่างอยู่ มาปุ๊บ ชาวบ้านก็บอกว่า โดนอะไรนะโดน
หลวงปู่นิรนามนะนะ
ใช่โดน
โดนของ
ใส่ของใส่อะไร ใส่สีทิศสีมุมเราก็เลย ไปช่วยหา ไปช่วยหา ชาวบ้านเขาหายังไงก็หาไม่เจอ หาไม่เจอเราก็หาช่วยอยู่ ไปเจออยู่มุมนั้น
มุมนั้นเจอ๋อ
ใช่ เขาก็หา แต่เราพูดกับเพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่สนใจที่เราพูด
อ๋อครับ
ก็เลยไปเจอเจอสิ่งที่เขาเอามาใส่ก็คือ มีเทียนเทียนที่ทำพิธีแล้วเป็นเทียน
เทียนเทียนกี่เล่มอะเจ
เทียนสองเล่ม
เทียนสองเล่ม
จุดแล้ว
จุดแล้ว
ใช่ แล้วก็มีเทียนสองเล่มมี มีผ้ายันขาวๆน้อยๆอยู่
พยัญชนะขาวๆน้อย
แล้วก็มียากองขี้บุหรี่สูบกองกองขี้บุหรี่อะไรที่ ของสมัยก่อนเขาทำนะนั่นเด็กเป็นกอง
ๆอืมเป็นมันคล้ายๆยายาสูบหรือ
ยาสูบละพัน
พัน
ป้าเออใช่
มันเหมือนไอ้นั่นหรือเปล่าเจไม่ใช่ไอ้
เหมือนทำพิธีมา
กระดูกผีตายโหงอะไรหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม อ๋อ
เป็นป้ายที่ทำพิธีมากองยาสูบเหมือนคนโบราณเขาทำพิธีมา
อ๋อ
เหมือนมากดมากันมาอะไรเงี้ย
มากันมาให้
ไม่ให้เลขออก
มาให้เลขออกอ๋อก็คือมากันไว้ไม่ให้เลขออก
ใช่เพราะว่าส่วนมาก ของลี้ลับพวกนี้จะอยู่ตามจอมปลวกอยู่ตามเนี้ยก็มี มาวันแรกก็เจอ ชาวบ้านเขาหายังไงไม่เจอก็เลยไป หาช่วยก็เลยไปเห็นไอ้ ป้าคนนั้นไปหากองนั้นทีนึงแล้วไม่เจอพอดีหนูทำบุญมาเยอะหลายวัดเราก็เลย ช่วยหาเราก็เลยไปเจอเจอ สิ่งที่เพื่อนหากันเนี่ย ก็เลยว่าใช่สิ่งนี้ไหมสิ่งของสิ่งนี้ไหมก็เลยว่าใช่เขาบอกว่าใช่ พอ เช้าวันรุ่งขึ้นมาอีก เออตอนเย็นนั่นก็มาเจอเหตุการณ์ คือไปอาบน้ำ ไม้ท่อนเบ้อเร่อหล่นใส่ตรงนี้
โอ้ครับ
หล่นหล่นตุ๊บแต่แต่ห้องน้ำไม่สะเทือนก็เถอะ
ห้องน้ำไม่สะเทือนไม่เป็นไร
อะไรวะทำไมโยนเลยต้องเลยมือ
เสียงดังเลย
เสียงดังแรงมาก
อ๋อ
แต่ห้องแต่ทำไมหลังคาห้องน้ำไม่สะเทือน ก็เลยเอะใจ ก็เลยเอะใจว่า โดนเจอดีเข้าซะแล้ว ร้อนวูบว่าบวูบว่าบเป็นประโยชน์วันนั้นน่ะ วันนี้ตอนคืนมาก็เลยมานอนกลางเต็นท์อยู่มุมนี้เต็นท์นี่ เอามามุมนี้แต่
อืมครับ
มามุมนี้ หักไม้ใส่เราหักกิ่งไม้ใส่เราดึกแล้วนะ หกทุ่มกว่าหักกิ่งไม้ใส่หักกิ่งไม้ใส่แล้วก็ ไป เดินเบาๆ เดินลักษณะเบาถ้าคน แบบ เราเนี่ยก็คือ จะ มีเสียงดังใบไม้จะดังแป๊บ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 อย่างนี้ ไอ้วะเดินแบบนี้ ทำไมเดินอย่างนี้คือเราไม่ได้นอนเพราะว่าเล่นเล่นโทรศัพท์เล่นไลน์แหละเล่นไลน์เล่นเฟซไปเรื่อยๆแบบ ทำงานเหนื่อยแล้วยังยังไม่นอนกินกาแฟแล้วก็เลยยังไม่นอนก็เลย
อืม
ลอง เล่นไปหูเราก็ฟังเอ๊ะ ชมเรามองมองก็ไม่มีใครเดินแบบนี้ ดูมันแปลกเพราะว่าสัตว์อะไรก็ไม่ใช่มัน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 เบาเหมือนเท้าคนเดินเดินเบาๆมาก
เดินเบามากแต่ได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงได้ยินเสียงเหมือนคล้ายว่าคนเดินเดิน
อ๋อ
มามองเราดูอยู่ แล้ว เอ่อตื่นเช้ามาแล้วปู ปวดตัวตัวเนี่ยปวดไปหมดปวดร้อนเข่าไข้สูง วันนี้จะลุกขายของได้ไหมเนี่ยก็เลยว่าไง เพราะว่า สักพักหนูก็มาตั้งเตาลุกขึ้นมาแล้วก็มาอาบน้ำแล้วก็ตั้งเตา ตั้งเตาเสร็จยายคนนั้นก็เลยเรียกว่า เนี่ย เนี่ย อันลูกปู่อยู่ไม่ได้ทักอีกแล้วทักอีกแล้วอยู่มุมเนี้ยอยู่หลังห้องน้ำเนี่ย มีคนเอาของมาใส่อยู่หลังห้องน้ำก็เลยไปดู ไปดูไปหายังไงก็หาไม่เจอพอดีมายืนอยู่ตรงข้างจอมปลวก หนูพูดแบบสั่นเครือสั่นเครือแบบว่า ร้อน ร้อนวูบวาบวูบวาบ
อ๋อ
ป้าป้า มันอยู่บริเวณตรงนี้นะ หนูก็เล่าว่ามันอยู่บริเวณตรงนี้พอดีหนูไปดู ตาหนูไปเหลือบเห็นไอ้กองที่มัน
กองอะไรกันนะ
กองไม้ไม้มันปกอยู่ มันเป็นไฟไฟสายสิญจน์ พัน ไฟสายสิญจน์พัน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  ก็มัดคอผูก รู้เลยว่าไม่ใช่ไฟเขาบอกว่าไฟงานศพหรือเปล่าแต่หนูว่าไม่ใช่นะเพราะไฟงานศพมันต้องเป็นไฟเป็นกำเป็นกำยาวๆเวลาเขาทำพิธีก็จะเป็นไฟกำยาวๆไม่ใช่ไฟเส้นเล็กแบบนี้
อืม
ใครจะมาผูกแขนเดี๋ยวนี้
อืมครับ
แล้วลักษณะการผูกแบบนี้ กอง กองอยู่ตรงนี้ตรงตรงข้างตรงต้นไม้ใหญ่ตรงนี้
โอ้ อันนี้เขาเอาออกแล้ว
ออกแล้วลอดหลังคาแล้วเพราะว่าของมนต์ดำพวกเนี้ย
เอาไปผัก เขาจะทำยังไงครับปกติมนต์ดำ
เขาก็จะสวดสวดแล้วก็จะทำพิธีแล้วก็จะ
ถอนที่เผาทิ้ง
เออ ตอนตอนที่เขาทำพิธีเขาจะเอาอันนู้นอันนี้ยาคองมั่งเทียนมั่งอะไรมันอะไรมาวาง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 เงี้ย เพราะเราดูออกว่าเราเคยไปไปแบบลักษณะแบบนี้นะที่เราทำพิธีตามวัดน่ะ มันจะเป็นแบบนี้แหละพวกที่ว่าพวกไสยศาสตร์
อืมไสยศาสตร์เนาะเจเนาะอืม
ของนั่นแหละ ใช่ แต่บังเอิญว่าพวก
คือแล้ว
ที่ทำไสยศาสตร์หมอคนเนี้ยอาจจะไม่ เก่งกล้าพอ พอดีมาเจอคนทำบุญหน่อยก็เลยไปเจอ ชาวบ้านเขาหายังไงก็หาไม่เจอนะว่าหายังไงก็หาไม่เจอ พระอาจารย์นี่ก็ปวดหัวปวด
พระ
ปวดหัว
อืมพระอาจารย์
อืม
นิรนามนะนะ
ใช่เพื่อนก็เลย
ปวด
บอกว่าเนี่ยให้คนเนี้ยไปหาช่วยให้คนนี้ไปหาช่วยเขาหาเจอรอบหนึ่งไปไปรอบสองก็เจออีกรอบหนึ่งเจอ ยังยังจุดที่สี่นะตอนนี้ยังหาไม่เจอ เจอสามจุดแล้ว เจออีสานเจอ แล้วเพื่อนก็ชี้จุดถูกด้วยนะชี้จุดแต่เพื่อนไม่กล้าเดินมา ชี้จุดแต่บังเอิญเราไปเจอเจอแบบนี้ คุณเล็กๆถ้าเราไม่สัง
ยังอยู่ไหมเนี่ยอ๋อ
เอาทิ้งไปแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อน ทำออกแล้วเพราะว่าหนูก็รอดแล้ว
อืม
รอดวางขาแล้วก็เอาไปใส่ตรงที่ ของเสียคือไม่ดีอ่ะคือจบแล้ว
อืม โอ้ของไม่ดีนะอ๋อ
เอาไปแค่เอาของแบบเนี้ยไปรอดราวผ้าคือจบแล้ว
อ๋อตอนนี้มีมีอีกไหมอาจารย์หายรีดีเรียงตอนนี้
ยังมีอีกที่หนึ่งยังหาไม่เจอยัง
ยังมีที่หนึ่งหาไม่เจอ
หาไม่เจอเพราะยังไม่ตำเพื่อนเพื่อนยังไม่ตำถ้าถ้าตำอีกก็คือต้องหาอีกยังอีกจุดหนึ่ง
อ๋อตอนนี้ท่านหายแล้วท่านดีขึ้น
หายแล้วหายดีขึ้นดีขึ้น
แต่ก่อนท่านหนักเหมือนกัน
หนักปวดหัวปวดหัวอย่างแรงแบบโดนบีบโดนกดโดนบีบอยู่
คืออยู่ไม่ได้เลย
อยู่ไม่ได้ร้อนรน
ร้อนรนอ๋อ
อ่าใช่ แต่วันนี้หนูก็ปกติแต่ว่า
อ๋อ ปกติเลยแต่ก่อนลูกปวดหัวเหมือนกัน
โอ้ยแบบร้อนเผาลุกไม่ได้เจ็บเหมือนโอ้เจ็บ
คือเจ๊ไปโดนบ่เดินโดนหรือทำไมโดนด้วย
นี่แหละไปหาของช่วยเพื่อนมานี่แหละ
อ๋อท่าน
เป็นแบบ ตอนโดนเข้ามาร้อนรนแล้วก็ร้อนวูบวาบวูบวาบ พูดกับพูดกับใครใครก็ไม่
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
อืม
แต่เราเราว่าเอ๊ะ ไม่เชื่อได้ไงเห็นด้วยนี่นี่ใช่ก็เลยว่าใช่ก็เลยยืนยันยืนยันว่าใช่
ครับ
เพราะว่าตอนนั้นก็ไปพระธาตุยาคูก็เจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะเจอแบบคือ
อืม
มีเสียงซอ มีเสียงซอ มีไอ้เพื่อนอะโดนโดนอะโดนแบบ โดนลากโดนลากโดนลากออกจากเต็นท์เลย
อื
อ่า
มของเรามองไม่เห็นเนาะ
ใช่
เจคือเขาทำมาเพื่ออะไรก็เพื่อไม่ให้เลขออกหรือจะ
ไม่ให้เด็กออกกดไม่ให้สกัดไม่ให้เด็กออก
สกัด ไม่ให้พระอาจารย์ทำพิธีอะไรได้เลย
ใช่ใช่ใช่
อืม เลขยังเหมือนเดิมไหมเจตามที่อยู่นี่เลขยังเหมือนเดิมไหมมีเปลี่ยน
แต่ว่า ยังเหมือนเดิมค่ะ
ก็ตัวนี้เลยเนาะเจนี่ไอ เลข
ยังเหมือนเดิมค่ะ
อ๋อหกสี่เก้าเลยนะกับเจ็ดห้า
แต่เมื่อคืนนี้ก็ฝันฝัน
ฟันว่า
ฝันมีเด็กมาเล่นด้วยก็เลยบอกว่าขอขออยู่น้ำเนเด้อป้าชากะซามจะขออยู่ด้วย
เด็กของมาอยู่ด้วย
มาขายของไม่ขอขอขายของอยู่ด้วยเด้ออย่ามากวนอย่ามารบกวนถ้าอยากได้ส่วนบุญอะไรก็มา
มาบอกเลข
มาบอกเลขสามตัวเลยจะได้ให้เพื่อนไหม อยากได้หยังบอกอยากได้หยังให้อุทิศส่วนกุศลไปหาก็บอก
แล้วเพิ่นบอกบ่
เพื่อนบอกอยู่แต่จำไม่ได้แต่ว่าตอนเย็นจะขออีกรอบ จำไม่ได้จริงๆจำไม่ได้จริงๆจ้าไม่ได้โกหกจำไม่ได้จริงๆไม่ได้
จำได้ไหม จำไม่ได้จริงๆไม่ได้โกหก โอ้เสียดายเนาะ
นี่เคยไปอยู่วันป่าช้าเก้าหมู่บ้านชาวบ้านเขากลัวมากวัดนี้นะวัดที่หนูไปมาเนี่ย ชาวบ้านเขาจะกลัวมากเก้าหมู่บ้านเนี่ยเขาบอกอุ้ยเจ๊อยู่ได้ยังไงก็ค่อยอยู่ไม่ได้เลยเมื่อคืนมาเจอเหตุการณ์หลายอย่างเลยที่ว่าวัดนู้นที่หนูไปมา
เจมีเซน
ป่าช้าเก้าหมู่บ้าน
ป่าช้าเก้าหมู่บ้านอ๋อป่าช้าเดียวแต่เก้าหมู่บ้าน
แต่หนูก็ หือ เป็นดอนใหญ่เลยหลุมนู่นหลุมนี้หลุมนี้
ติดกันนะ
เนี่ยตรงนี้เจ๊นอนอยู่เนี่ยตายทั้งห้าศพนะ
ไม่กลัว
ความรู้สึกเราเข้าห้องน้ำอยู่ตรงนั้นแล้วก็มองดูมองดูไป เหมือนว่าเพิ่นชำเลืองมองเราอยู่ไกลๆแต่เราไม่กลัวเรา
เจ๊ไม่กลัวเลยเจ๊
ไม่กลัว
ทุกวันนี้กลัวไม่กลัวเลย
ไม่กลัวค่ะ
อ๋อ
ขนาดไปไปขายของไปเลยอะนอนข้างเจดีย์นี่หนูก็นอน
อืม
ค่ะไม่กลัวค่ะ
ไม่กลัวอ๋อ
ใช่เราเราไม่กลัวบอกอยู่เราไม่กลัวเราเรามาดีเราไม่ได้มี
ถ้าเรียกเจ๊ชื่อเจ๊อะไรนะเรียก
จี้แมม
เจ๊แหม่มเนาะครับเจ๊แหม่มผู้คนมีเส้นเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่
ครับขอบคุณเจ๊มากเด้อนะครับเดี๋ยว
ความเชื่อส่วนบุคคลนะแต่หนูมีระบบความรู้สึกแบบนั้นจริงๆ
อืม ความเชื่อส่วนบุคคลเด้อนะครับคนผู้ชมคุณผู้ชมทุกท่านนะครับจงใช้วิจารณญาณในการรับชมความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ใช่ใช่
นะเจก็ได้ช่วยอาจารย์นิรนามด้วยการหาของที่โดนของเนาะ
แต่ท่านก็ดีขึ้นแล้วล่ะ
ก็ ก็ดีขึ้นอาจารย์ดีขึ้นแล้วนะครับบอกคุณผู้ชมว่าอาจารย์ดีขึ้นแล้วตอนนี้นะครับได้เจ นะครับเจเจแหม่ม เจมาเจเจแหม่มเนาะครับสาธุสาธุขอบคุณเจอีกครั้งหนึ่งเด้อจ้าจ้า
ใช่ใช่
สาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ใช่ค่ะ